ห้องทดลอง ที่ฐานทัพในเกาะร้างได้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น หน่วยปฏิบัติการที่พิเศษที่ ไอ ซี เอฟ ส่งไปที่ถูกจับอยู่ที่นั่นด้วย ความอดทนเป็นทางเลือกเพียงอย่างหนึ่งเดียว ภูมิใจเสนอ Conquer Game Studio กับผม เคน แห่งกลุ่มพิชิตเกม กับเกม Blackfire วันนี้เราก็ล่าท้าผีเช่นเคยครับ กับ แมปท้าสิบ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับ คุณ ฮอยชิออน หรือน้องพีพี และคุณ แซพอน โดแซอะไรบุ และน้องพีเตอร์ครับ แล้วไหนละภารกิจที่ให้เราไปช่วยอ่ะ ไม่เห็นมีคนอยู่เลย ไอ้ที่ไปช่วยคือเรามากกว่ามั้ง เราคือคนที่ถูกขังอยู่ที่นี่มากกว่า แล้วให้อดทนด้วยนะ ผมก็มีขีดจำกัดของตัวเองอยู่ ทนได้กี่เท่าไหร่กัน จะทนได้กี่น้ำเชียว เอ่อ <coughs> คุณที่เหลือทั้งหลาย ช่วยผมซ่อมประตูหน่อยดิครับ หน้าต่างก็ได้ อย่าให้ปล่อยซอมบี้เข้ามา เข้ามาในห้องได้ไหมไม่งั้นเพื่อนในทีมคุณน่ะ เกิดความเดือดร้อนได้ ช่วยกันซ่อมหน่อยครับ เพื่อความสบายของพวกคุณนะ พวกคุณอยากจบเกมนี้ไหม ผมอยากถามแค่นี้แหละ ผมเหนื่อย ผมเข้าเกมซอมบี้ทีไรผมต้องซ่อมหน้าต่าง ซ่อมประตูคนเดียว เห็นอยู่อ่ะผมซ่อมบ่อยมากสุดแล้ว เห็นไหม ไม่งั้นก็เป็นแบบนี้ มาจุดโจมคนของเราอ่ะ อย่างนี้ผมลุกขึ้นเลยอ่ะ ผมไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมเสียอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ คุณจะยอมแพ้ง่ายเหรอ เป็นผมอ่ะ ผมไม่ยอมแพ้ง่าย ผมจะต่อสู้กับมัน
I'm out of ammo! Need some ammo! I'll take that! Ammo out! I'll take that! Ah, come on!
หายไปไหนกันหมดเนี่ย เออ คนที่อยู่ตรงนู้นกันหมดอ่ะ แบ่งคนมาอยู่ตรงนี้มั่งทีครับ ผมอยู่คนเดียวอ่ะ ลำบากนะ ไม่มีใครเป็นผู้นำเลย พี ถ้าพีฟังอยู่นะ หัดทำอะไรสักอย่าง อย่าปล่อยให้พี่อยู่คนเดียว ถึงเวลจะห่างกันแค่สองเวล อย่าทำตัวใหญ่ตลอดนะ แล้วความพี่ใหญ่กว่าพีให้ได้และเป็นผู้นำดีกว่าพีแล้วกัน เป็นหัวหน้าภาษาอะไรคุมลูกน้องไม่ได้
Cover me! Reloading! I'm out of ammo! Check your fire! I'll take that!
เจ๋ง ขอบคุณนะที่เรียกนะ พี
I'll take that!
เออ ค่อยมีประโยชน์ตอนนี้เลย ฮะ มีบั๊กเหรอ เหลือแค่ตัวเดียวจัดการไม่ได้ อยู่นอกมันมันไม่เข้ามา เซ็งเลย ถ้าเวลาหมดไปหลายเราแพ้อะ มีแบบมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยเหรอ มันก็มีเนอะ ไม่แปลก มันเริ่มมีเกิดขึ้นบ้างแหละเป็นเรื่องธรรมดาของระบบนะ
Changing mag. Reloading. Check your target. Reloading. Reloading.
I'll take that. I'll take that.
Fire in
Oh. Check your fire! Check your target! Cover me!
Reloading.
Good job, team.
ต่อไปเป็น map สุดท้ายที่น้องพีพีพาทัวร์ครับ ในสัปดาห์นี้ ซึ่ง map ต่อไปก็เป็นด่านผีเช่นเคย ไว้ part หน้าเราจะมาล่า เราจะมาล่าท้าผีใหม่กันนะครับแล้วแล้วน้องพีเตอร์ก็มาร่วมวงเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณดูจบแล้วถ้าคุณชอบกด like และ subscribe ด้วยนะครับ คุณจะรับรู้ข่าวสารทั้งหมด และอัปเดตใหม่ๆได้ที่ Conquer Game Studio และคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา เอาละไปพิชิตเกมกัน